สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวประกาศนะอากรสแตมป์สองฉบับนะครับ ก็คือฉบับที่ หกสิบแปด นะครับ แล้วก็อากรสแตมป์ฉบับที่ หกสิบเก้า เป็นเรื่องของการขอขยายระยะเวลาขอเสียอากรเป็นตัวเงินนะครับ ในส่วนของประกาศฉบับแรกนะครับ ก็คือประกาศอธิบดีกรมสรรพากรนะฮะเกี่ยวกับอากรสแตมป์ฉบับที่ หกสิบแปด ซึ่งเป็นตัวที่ไปแก้ไขเพิ่มเติมนะฮะตัวประกาศฉบับที่ หกสิบหก นะฮะซึ่งในตัวประกาศฉบับที่ หกสิบหก เนี่ยเป็นเรื่องของการเสียอากรเป็นตัวเงินนะฮะสำหรับตราสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งมันจะไปเสียตามระบบ อิเล็กทรอนิกส์ตามแบบอสเก้านะฮะ ในขณะที่ในข้อสิบของประกาศฉบับเดียวกันเนี่ยก็ให้ ให้สิทธิ์ในการที่จะ เสียอากรเป็นตัวเงินสำหรับตราสารอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งไปเสียเป็นตัวเงินที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขานะฮะตามแบบอสสี่ สี่กหรือสี่ขนะฮะส่วนไอ้ตัวประกาศฉบับที่ หกสิบเก้า เนี่ย ก็เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมนะฮะประกาศฉบับที่ หกสิบเจ็ด ซึ่งประกาศฉบับที่ หกสิบเจ็ด เนี่ย เป็นเรื่องของการเสียอากรเป็นตัวเงินสำหรับตราสารกระดาษซึ่งก็จะให้เอาตราสารกระดาษเนี่ย ไปเสียเป็นตัวเงินนะฮะผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามแบบอสเก้านะฮะซึ่งทั้งสองฉบับเนี่ยที่มาแก้ไขฉบับที่ หกสิบหก กับ หกสิบเจ็ด เนี่ยก็เป็นการขยายเวลา โดยที่ฉบับเดิมเนี่ยมันสิ้นสุดไปแล้วนะฮะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสิบหก ประกาศฉบับ หกสิบแปด หกสิบเก้า ก็เลยเป็นการขยายเวลา แต่เป็นการขยายเวลาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะ สองห้าหกแปด นะฮะก็คือขยายไปเลย สอง ปีนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราดูสไลด์หน้านี้นะฮะ เราจะเห็นว่าไอ้ตราสารที่ขยายเนี่ยมันเป็นตัวขยายเวลาขอเสียเป็นตัวเงินนะฮะที่ได้จัดทำขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกห้า จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกแปด นะฮะซึ่งหลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วไอ้ตัว ตราสารที่ทำก่อนหน้าวันที่ สิบเก้า ล่ะมันจะเป็นยังไงมันจะต้องเสียหรือไม่อย่างไรซึ่งเคสเนี่ยครั้งที่แล้วเท่าที่จำได้เนี่ยผมก็เคย อธิบายไปแล้ว นะฮะเคยอธิบายไปแล้วว่า ไอ้ตราสารที่ทำก่อนวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเนี่ย มันจะต้องไปเสียยังไงหลายๆท่านคงจำได้คงคุ้นเคยนะคงคุ้นเคยกับไอ้ตัวประกาศอากรสแตมป์นะฮะฉบับที่ ห้าสิบแปด นะฮะแล้วก็ฉบับที่ หกสิบ ซึ่ง ห้าสิบแปด เนี่ยก็เป็นเรื่องตราสารอิเล็กทรอนิกส์ที่ไปเสียผ่านอสเก้านะฮะส่วนฉบับที่ หกสิบ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องตราสารกระดาษ ที่ไปเสียผ่านระบบอสเก้าเช่นเดียวกันนะฮะอันนั้นก็เป็นตัวหลักต่อมาก็มีการไม่ได้เรียกว่าแก้ไขหรือไปยกเลิกนะฮะแต่มีประกาศฉบับใหม่ออกมาคือฉบับที่ หกสิบหก กับ หกสิบเจ็ด ซึ่งใช้บังคับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกห้า นะฮะ ทีนี้อาจจะต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าแล้วไอ้ประกาศห้าสิบแปดกับหกสิบเนี่ยมันมันยังอยู่หรือเปล่านะฮะ ไอ้ตัวประกาศฉบับที่ห้าสิบแปดกับหกสิบเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันจริงๆเราจะต้องย้อนกลับไปดูไอ้กฎหมายก็คือมาตราสามโสรศาสตร์นะฮะมาตราสามโสรศาสตร์ ซึ่งในในสไลด์เนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้มาตราสามโสรศาสตร์เนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองตัวคือตัวบนเนี่ยเป็นตัวตัวแรกนะฮะสามโสรศาสตร์ตัวแรกที่เกิดขึ้น โดยพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่สี่สิบแปด นะฮะต่อมาก็มีการแก้ไข สามโสรศาสตร์ฉบับที่สี่สิบแปดเนี่ยเป็นมาตราสามโสรศาสตร์ฉบับที่ห้าสิบสาม โดยที่ในตัวสามโสรศาสตร์ฉบับที่สี่สิบแปดเนี่ยนะฮะเขาพูดว่าอะไรเขาบอกว่าไอ้บรรดาไอ้การยื่นรายการเอกสารนะฮะเกี่ยวกับภาษีอากรนะฮะหรือการจัดทำเอกสารอื่นใดตามที่บัญญัติในประมวลเนี่ยจะกระทำโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีกำหนดนั่นหมายความว่า ในเกี่ยวกับเอกสารที่เราจะยื่น โดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย อธิบดีเขามีอำนาจประกาศหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขออกมานะอันนี้ก็เป็นอำนาจของอธิบดีนะครับแต่ต่อมาเมื่อมีการแก้ไขสามโสรศาสตร์ฉบับที่สี่สิบแปดนะฮะโดยพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ห้าสิบสาม ข้อความมันก็เปลี่ยนแปลงไปฮะเขาพูดถึงว่าอะไรฮะเขาบอกว่าไอ้บรรดาหมายเรียกหนังสือแจ้งให้เสียภาษีอากรแบบใบกำกับภาษีรายงานเอกสารหลักฐานหรือหนังสืออื่นใดเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอาจจะทำด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้แต่ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง นั่นหมายความว่าสามโสรศาสตร์ฉบับที่สี่สิบแปดเนี่ย สามารถที่จะออกหลักเกณฑ์ เป็นประกาศอธิบดีได้แต่พอมาสามโสรศาสตร์ฉบับที่ห้าสิบสามเนี่ยหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยให้ทำเป็นกฎกระทรวงนะฮะและในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตัวพรบฉบับที่ห้าสิบสามเนี่ยมีมาตราสิบสองขึ้นมามาตราสิบสองเขาบอกว่าอะไรฮะเขาบอกว่าไอ้บรรดาประกาศที่ออกตามมาตราสามโสรศาสตร์ฉบับที่สี่สิบแปดเนี่ย ยังคงใช้บังคับได้ต่อไปนะฮะ จนกว่าจะได้มีกฎกระทรวงนะที่ขีดเส้นใต้ไว้จนกว่าจะได้มีกฎกระทรวงที่ออกตามมาตราสามโสรศาสตร์แห่งพรบนี้ก็คือห้าสิบสาม ซึ่งถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูไอ้ตัวประกาศ อากรนะฮะฉบับที่ห้าสิบแปดกับฉบับที่หกสิบเนี่ยถ้าเราดูหัวของมันโดยอาศัยอำนาจอะไรเนี่ย ทั้งสองฉบับเนี่ยอาศัยอำนาจสามโสรศาสตร์ฉบับที่สี่สิบแปด นะฮะ ดังนั้นเนี่ยผลของมาตราสิบสองที่ให้ดูเนี่ยนะฮะผลของมันคืออะไรฮะผลของมันคือประกาศที่อาศัยมาตราสี่สิบแปดเนี่ย ยังคงใช้บังคับอยู่จนกว่าจะได้มีกฎกระทรวงออกตามมาตราสามโสรศาสตร์ฉบับนี้ ซึ่งต่อมาเราก็ได้มีกฎกระทรวงนะฮะที่เรา ได้ยินกันบ่อยๆก็คือกฎกระทรวงสามแปดสี่นะฮะก็มีการประกาศออกมาโดยอาศัยสามโสรศาสตร์ของฉบับที่ห้าสิบสามเนี่ย โดยมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองห้าหกห้า นั่นหมายความว่ายังไงถ้าเรากลับไปย้อนกลับไปดูมาตราสิบสองก็บอกว่าไอ้บรรดาประกาศที่อาศัยสี่สิบแปดเนี่ย ก็ยังคงใช้บังคับได้อยู่จนกว่าจะได้มีกฎกระทรวงนั่นหมายว่าเมื่อเรามีกฎกระทรวงที่ออกอาศัยอำนาจตามมาตราสามโสรศาสตร์ ของฉบับที่ห้าสิบสามแล้วเนี่ยไอ้ประกาศที่เคย ออกโดยอาศัยอำนาจสามโสรศาสตร์ฉบับที่สิบแปดเนี่ย มันก็ใช้บังคับไม่ได้นะฮะมันก็ใช้บังคับไม่ได้เป็นผลให้อะไรฮะเราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ย เราจะเห็นประกาศอธิบดีสองฉบับคือฉบับที่ห้าสิบแปดกับหกสิบ มันถึงใช้บังคับได้จนถึงก่อนวันที่กฎกระทรวงเนี่ยจะมีผล นั่นหมายว่าห้าสิบแปดกับหกสิบใช้ได้บังคับได้ถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมหกห้า แต่หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ได้ออกประกาศฉบับที่หกสิบหกกับหกสิบเจ็ดขึ้นมานะฮะเป็นกฎหมายที่มาต่อเนื่องนะกับในฝั่งซ้ายก็คือห้าสิบแปด หกสิบ ก็คือประกาศฉบับหกสิบหกกับหกสิบเจ็ดเนี่ย ก็จะใช้บังคับตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหาคมหกห้าซึ่งเป็นวันที่กฎกระทรวงสามแปดสี่มีผลให้บังคับ นะฮะ พอเราย้อนกลับไปดูสไลด์หน้าแรกๆที่ให้ดูเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่า ไอ้ประกาศ ที่ขยายเวลาเนี่ย ในฉบับที่หกสิบหกมันถึงมันจึงเขียนว่าขยายระยะเวลาขอเสียอากรเป็นตัวเงินสำหรับตราสารอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้จัดทำขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหาคมหกห้านั่นหมายความว่าเรา เราอยู่สไลด์ฝั่งขวาแล้วเห็นไหมฮะ เราอยู่สไลด์นี้แล้วฝั่งขวาก็หกสิบ หกสิบหกกับหกสิบเจ็ด จึงใช้บังคับตั้งแต่ตราสารที่จัดทำขึ้นตั้งแต่สิบเก้าสิงหาคมหกห้าเป็นต้นไปนะฮะส่วนกรณีที่มีการจัดทำตราสาร ก่อนวันที่สิบเก้าสิงหาคมหกห้าเราก็ต้องกลับไปย้อนไปใช้กฎหมายฉบับเดิมก็คือห้าสิบแปด หกสิบนะครับ โดยสรุปแล้วก็คือว่า ในตัวประกาศ ฉบับที่หกสิบแปดเนี่ยเป็นเรื่องขอขยายระยะเวลาขอเสียอากรเป็นตัวเงินนะฮะสำหรับตราสารอิเล็กทรอนิกส์ที่เอาไปชำระที่สสนะฮะตามแบบอสสี่ สี่กหรือสี่ขแล้วแต่กรณีนะฮะส่วนประกาศฉบับที่หกสิบเก้าก็เป็นการขยายระยะเวลาขอเสียอากรเป็นตัวเงิน สำหรับตราสารกระดาษนะฮะ ที่ชำระผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตตามแบบอสเก้านะฮะ ซึ่ง เราจะเห็นว่าไอ้ที่มันขยายเนี่ยไอ้ที่มันขยายเนี่ยมันเป็นการขยายคนละเส้นทางของมันคือถ้าเรามองดูว่าตราสารอิเล็กทรอนิกส์นะฮะปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องเสียผ่านระบบอสเก้า นะตามประกาศฉบับที่หกสิบหก ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้มีระยะเวลาสามารถที่จะชำระผ่านระบบอสเก้าได้ตลอดนะฮะแต่ที่มันขยายไปมันขยายไปกรณีที่เอาตราสารอิเล็กทรอนิกส์ไปเสียเป็นตัวเงินที่สสนะก็คือขยายไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกแปด ในขณะเดียวกันไอ้ตัวประกาศฉบับที่หกสิบเก้าเนี่ยเราพูดถึงตราสารกระดาษนะที่เสียผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะตามแบบอสเก้า ก็จะขยายไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกแปด แต่ ถ้าเป็นตราสารกระดาษที่ไปชำระที่สสตามแบบอสสี่ สี่กหรือสี่ขก็ดีนะ มันไม่ได้มีกำหนดระยะเวลานะครับ นี่ก็เป็นที่มาส่วนเหตุผลว่าทำไมจึงจึงเราเห็นว่ามันมีการขยายกันแทบจะทุกปีเลยนะฮะทำไมจะต้องขยายก็เหตุผลเนี่ยถ้า bullet แรกเนี่ยมันเป็นเรื่องตราสารอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่ง ตามระบบ ชำระอากรนะเป็นตัวเงินผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตตามแบบอสเก้าเนี่ย ขณะนี้ระบบมันรองรับเฉพาะการยื่นภายในกำหนดนะฮะซึ่งถ้าหากว่ากรณีที่ ยื่นเกินกำหนดก็ดีเนี่ย มันจะต้องมีเงินค่าปรับอาญาหรือบางกรณีมันจะมีเงินเพิ่มอากร ซึ่งมันไม่สามารถเสียผ่านระบบได้อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องขยายระยะเวลาขอเสียอากรเป็นตัวเงินนะฮะสำหรับตราสารอิเล็กทรอนิกส์ โดยให้ไปชำระที่สสแทนนะฮะก็เนื่องจากเหตุผลนี้เนื่องจากว่าระบบเนี่ยมันเปิดแค่ว่า ให้ชำระได้ภายในกำหนด ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตราสารกระดาษเนี่ย ที่เราให้เขาชำระผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตตามแบบอสเก้าได้ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาเราเราลองนึกดูนะฮะ ในระบบ e-filing เนี่ยมันจะมีการยื่นแบบภงดต่างๆจนครบถ้วนเลยแต่ไม่เคยมีนะกรมสรรพากรไม่เคยมี e-filing ที่เป็นอสสี่นะฮะไม่เคยมีอสสี่ สี่ก สี่กไม่เคยไม่สามารถยังไม่สามารถยื่น ผ่านระบบ e-filing ได้เนื่องจากกรมสรรพากรยังไม่ได้ทำดังนั้นเนี่ยในระหว่างที่กรมสรรพากรเนี่ยนะฮะกำลังพัฒนานะฮะระบบ e-filing ของอสสี่นะฮะเขาก็เลยเปิดช่องทางนะฮะให้เอาตราสารกระดาษเนี่ยมายื่นชำระผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตตามแบบอสเก้าไปพลางๆก่อนนะฮะซึ่งช่วงเวลาที่ สองปีเนี่ยจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกแปดเนี่ยช่วงช่วงนี้ ทางบอก็จะมีการพัฒนาระบบของอสสี่ e-filing นะฮะซึ่งถ้าหากว่ากรมสรรพากรนะฮะมีระบบอสสี่ e-filing แล้วเนี่ยไอตัวประกาศ ฉบับที่หกสิบเจ็ดนะฮะซึ่งเป็นเรื่องตราสารกระดาษที่ยื่นผ่านระบบ อินเทอร์เน็ตตามแบบอสเก้าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการต่ออายุนะฮะอันนี้ก็ต้องคงต้องคอยดูต่อไปนะครับนะฮะก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของการขยายนะฮะระยะเวลา ชำระอากรเป็นตัวเงินนะครับ ขอบคุณครับ